วันนี้จะพามาดูเบื้องหลังการทำโรตีแท่งนะคะ ที่มันไม่ได้มาแบบง่ายๆเลยนะคะ แอนหมดแป้งไป ห้า กิโลนะคะ แล้วก็ทอดเป็นประมาณสัก ประมาณน้ำมัน หก ถุงได้ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่ทำนะคะ ดูสิคะ เป็นกลมๆหนาๆนะคะ แล้วแบบว่าดูไม่น่ากิน แล้วมันแป้งมันแน่นมาก มันไม่ค่อยกรอบเลยอะค่ะ ก็เลยทอดใหม่ทอดใหม่ก็วนอยู่อย่างนี้นะคะ ไอ้ที่จะเป็นแท่งเนี่ยก็ดูแบบทอดไปแล้วมันก็จะแยกออกจากกันนะ มันจะเละออกจากกันนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าแอนทำจนได้สูตรสำเร็จแล้วนะคะ ที่ทำออกมาเป็นแท่งแล้วก็ทานง่ายนะคะ แต่ว่าให้มาดูเบื้องหลังวิธีการที่แบบกว่าจะมาเป็นแท่งแบบนี้ได้นะคะ ก็คือแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ทุกคนจะทำได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย แล้วก็กรอบนาน หอมอร่อยนะคะ มาลองกันเยอะๆนะ